สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องฟ้าสูตรหวยพารวยค่ะ วันนี้น้องฟ้ากลับมากับสูตรยี่กี123นะคะ เป็นยี่กีที่ออกทุก10นาทีค่ะ วันนี้ก็มากับสูตรปัก10ล่างนะคะ ปัก10ล่าง5ตัวค่ะ ก็จะตกรอบละ50นะคะ แต่ยี่กีตัวนี้บาทละ92นะคะ การเล่นปัก10ล่างนะคะ แล้วก็กด2ตัวล่างค่ะ แล้วก็กดรูดหน้านะคะ แล้วก็ตามด้วยเลข5ตัวที่เราได้มาค่ะ เราก็มาดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรน้องฟ้าก็จะดูหลัก10ของ3ตัวบนนะคะ อันนี้คือหลัก10ค่ะ อันนี้3ตัวบน อันนี้2ตัวล่างค่ะ น้องฟ้าจะใช้หลัก10บนค่ะ ก็คือสบนะคะ บวก10บน บวก2ค่ะ ก็จะบวก2ทุกรอบนะคะ2เป็นเลขคงที่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรอบ106นะคะ จนถึงรอบ120ค่ะ น้องฟ้าก็เอาผลมาจากในกลุ่มนะคะ อันนี้คือกลุ่มแนวทางนะคะ กลุ่มยี่กีค่ะ อันนี้คือยี่กี123ค่ะ น้องฟ้าก็เอามาตั้งแต่รอบ106จนถึง120นะคะ ของวันที่14พฤศจิกายนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยี่กี255ค่ะ ออกทุก5นาทีนะคะ ก็มี3ยี่กีให้เลือกนะคะ อันนี้ยี่กี88ออกทุก15นาทีค่ะ ก็สามารถเลือกเล่นได้นะคะ แล้วก็มาดูวิธีคิดกันเลยค่ะ0นะคะ บวก0ค่ะ ได้0แล้วก็บวก2ค่ะ เราก็จะได้2นะคะ นับเพิ่มขึ้นไปทีละตัวเลยค่ะ3 4 5 6นะคะ ก็จะได้มา5ตัวนะคะ เราก็กดเล่นกด2ตัวล่างนะคะ ในรอบ107ค่ะ2ตัวล่างนะคะ รูดหน้า แล้วก็กดเลข5ตัวนี้ทีละตัวค่ะ ถ้าตัวละ1บาทก็50บาทนะคะ พอรอบ107ออกผลแล้วออกล่าง4 6ค่ะ หลัก10ของเลขล่างคือเลข4นะคะ เป็นเลข4ในชุดเลขเราก็จะมีเลข4นะคะ ก็จะเป็นเลข4ที่เข้านะคะ ก็จะบวกมา92ต่อรอบนะคะ รวมทุนกำไรเรียบร้อยค่ะ มาดูรอบนี้ค่ะ0บวก0ได้0 0บวก2ก็ได้2นะคะ2 3 4 5 6ค่ะ รอบนี้นะคะ ออกเลข2ค่ะ เป็นเลข2ที่เข้านะคะ2เข้าบวกมา92ค่ะ8บวก8เป็น16นะคะ6 7 8ค่ะ ได้8 9 0 1 2นะคะ รอบนี้ออก08ค่ะ เลข0นะคะ เข้าค่ะ ก็จะบวกมานะคะ ในรอบนี้ค่ะ3บวก3เป็น6ค่ะ6บวก2เป็น8นะคะ8 9 0 1 2ค่ะ ออก02ค่ะ เลข0เข้าอีกแล้วนะคะ0บวกมา92ค่ะ4บวก4เป็น8นะคะ8บวก2เป็น0ค่ะ0 1 2 3 4นะคะ รอบนี้ออก39ค่ะ เลข3เข้านะคะ บวกมาค่ะ 2บวก2เป็น4 4บวก2เป็น6นะคะ6 7 8 9 0ค่ะ รอบนี้เลข0เข้านะคะ ก็จะบวกมานะคะ4บวก4เป็น8ค่ะ8บวก2ได้0ค่ะ0 1 2 3 4นะคะ รอบนี้ออก4 6ค่ะ เป็นเลข4นะคะที่เข้า บวกมานะคะ0บวก0ได้0 0บวก2ก็ได้2ค่ะ2 3 4 5 6ค่ะ รอบนี้ออกเบิ้ล3 3นะคะ เลข3เข้าค่ะ บวกมานะคะ2บวก2เป็น4 4บวก2เป็น6ค่ะ6 7 8 9 0นะคะ รอบนี้ออก2 6ค่ะ ชุดเลขเราไม่มีเลข2ก็จะเป็นรอบแรกที่หลุดนะคะ ลบมา ก็จะลบมา50นะคะ รอบแรกค่ะ6บวก6เป็น12ค่ะ2บวก2เป็น4นะคะ4 5 6 7 8ค่ะ รอบนี้นะคะออก7 8ค่ะ เลข7เข้านะคะ ก็จะเป็น7บวกมา92ค่ะ2บวก2เป็น4 4บวก2นะคะ เป็น6ค่ะ6 7 8 9 0นะคะ รอบนี้ค่ะออก8 7นะคะ เลข8เข้าค่ะ8บวกมานะคะ3บวก3เป็น6ค่ะ6บวก2เป็น8นะคะ8 9 0 1 2ค่ะ รอบนี้นะคะเลข9เข้านะคะ บวกมาค่ะ5บวก5เป็น0 0บวก2ได้2ค่ะ2 3 4 5 6นะคะ ก็ออกเบิ้ล4 4ค่ะ เลข4เข้านะคะ บวกมา92ค่ะ4บวก4เป็น8 8บวก2ได้0ค่ะ0 1 2 3 4ค่ะ ออก1 1นะคะ เลข1เข้าค่ะ บวกมานะคะ มาดูรอบสุดท้ายค่ะ9บวก9เป็น18 8บวก2ได้0ค่ะ0 1 2 3 4นะคะ ทีนี้เราก็มาดูในกลุ่มนะคะ ว่ารอบ1 2 1ออกอะไรนะคะ5ออก5 6 8 0 2ค่ะ5 6 8นะคะ ล่าง0 2ค่ะ เลขที่เราเล่นไปนะคะก็คือมี0 1 2 3 4นะคะ ก็คือเลข0เข้านั่นเองค่ะ ก็จะบวกมานะคะ เลข0เข้าค่ะ บวกมา92นะคะ ในรอบสุดท้ายค่ะ อันนี้ก็คือสูตรยี่กีนะคะ5ตัวนะคะ หลุดแค่1รอบนะคะ พี่ๆสามารถนำไปลองใช้ได้นะคะ กับสูตรนี้ค่ะ สูตรปักสิบล่างนะคะ น้องฟ้าก็จะวางแนวทางในกลุ่มนะคะยี่กีลงทุกวันนะคะตั้งแต่เช้าเย็นๆค่ะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจเข้ากลุ่มยี่กีกับน้องฟ้าก็สามารถทักหาน้องฟ้าได้นะคะ ขอเข้ากลุ่มน้องฟ้าได้เลยค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามช่องของน้องฟ้านะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ